อ่าวันนี้นะคะจะมาทำคลิปนะคะ การใช้งานเบื้องต้นของรถตัดหญ้าชายคันนานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ของคูโบต้านะคะ จี ซี เจ็ดศูนย์สอง อาร์ นะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ จะเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมแล้วก็ตัวดูค่ะ นี่ก็คือยังใสอยู่นะคะ ส่วนตัวถ่ายนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนน้ำมันเกียร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมค่ะ แล้วก็ตัวดู ส่วนตัวถ่ายนะคะ ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้ค่ะ น้ำมันในถังนะคะ จะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะคะ ระบบนะคะ ก็จะเป็นสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าค่ะ แล้วก็ตรงนี้ถอยหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับสูงต่ำนะคะ ของ การ slope ชายคันนานะคะ นี่ ถ้าเราดันไปข้างหน้าแบบนี้ก็คือ slope ได้เลยนะคะ นี่ ถ้าเราดึงไปก็จะเป็นตรงๆแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวปรับสูงต่ำนะคะ แล้วก็หมุนไปได้เลยค่ะ นี่ปรับสูงต่ำนะคะ แล้วแต่ลูกค้าได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนแรกของการติดเครื่องนะคะ ขั้นตอนแรกเราเปิดก๊อกน้ำมันค่ะ อ่ะแบบนี้คือเปิดนะคะ ถ้าไปถึงลูกค้าเราจะปิดไว้ แล้วก็เปิดสวิตช์ แล้วก็โช้คค่ะ กระตุกได้เลยค่ะ ถ้ากระตุกรถติดแล้วนะคะ ให้เราดันโช้คกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ตัวสีแดงตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวสับใบตัดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองสับเลยค่ะ แบบนี้ใบตัดก็จะทำงานแล้วนะคะ แบบนี้ ที่ร้านจะไม่ค่อยมีชายคันนาให้ทดลองคลิปนะคะ จะเป็นคลิปบอกวิธีการใช้งานให้กับลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวดูเดินหน้าตัวเปล่าเลยค่ะ เกียร์หนึ่งนะคะ นี่จะเป็นเกียร์หนึ่งค่ะ แล้วก็เกียร์สองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถอยหลังค่ะ ตรงลูกศรสีแดงนะคะ ก็คือถอยหลังนะคะ เวลาใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ให้ลูกค้าขยันดูพวกน้ำมันเครื่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบีบการทำงานนะคะ ถ้าเราปล่อยก็คือรถจะหยุดนะคะ แต่ถ้าเราบีบรถก็จะทำงานค่ะ ใบตัดก็จะทำงานควบคู่กันไปนะคะ คันนี้จะเป็นเดินหน้าขับเคลื่อนก็คือสองล้อนะคะ นี่แบบนี้ นี่สีเดิมๆนะคะไม่ได้ทำสีค่ะ ก็จะได้คลิปเป็นประมาณนี้นะคะ หลังลูกค้าเลิกใช้งานนะคะลูกค้าก็ปิดก๊อกน้ำมันให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ปิดสวิตช์นะคะ อ่าถ้าหมุนมาลักษณะแบบนี้คือปิดแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ